จากเด็กที่ยิ้มอยู่ในนรก สู่ชายที่ขึงทั้งโลกไว้ด้วยเส้นด้าย นี่คือพลังของโจ๊กเกอร์แห่งโลกมืด ดองกี้โฮเต้ โดฟลามิงโก คนที่แม้แต่พลเรือเอกยังต้องระวัง โดฟลามิงโกนะครับไม่ได้เก่งแค่ต่อย เขาคือคนที่มีพลังเหนือมนุษย์ และอำนาจเหนือโลกในเวลาเดียวกัน พลังหลักของเขาก็คือผลปีศาจ ผล Ito Ito no Mi ผลด้าย แต่ด้ายของดอฟฟี่นะครับไม่ได้เอาไว้แค่เย็บผ้า แต่มันคือเส้นบางๆที่เฉือนคมคนได้เหมือนใบมีด และบังคับร่างคนอื่นได้เหมือนหุ่นเชิด เขาใช้มันขึงทั้งเมืองเดสโรซาให้กลายเป็นกรงนก ใครอยู่ในนั้นหนีไม่ได้ ใครขวางก็ถูกตัดเป็นชิ้น นอกจากพลังผลปีศาจนะครับ เขาก็ยังมีฮาคิแห่งราชันที่แผ่พลังข่มคนได้เป็นร้อย และร่างกายที่สู้พลเรือเอกอย่างฟูจิโทระได้แบบไม่ถอย แต่อาวุธที่อันตรายที่สุดก็คืออิทธิพล ในฐานะหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัด เขามีสิทธิ์ระดับประเทศ เขาเคยปั่นข่าวจนคนทั้งโลกเชื่อว่าเขาลาออกจากการเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเพื่อหลอกศัตรูเอง แล้วก็ยังสามารถเรียก ซี พี ศูนย์ หน่วยลับสูงสุดของรัฐบาลโลกได้ ซึ่งทำได้เฉพาะอดีตทายาทแห่งสวรรค์อย่างเขาเท่านั้น เบื้องหลังนะครับ เขาก็คือเจ้าพ่อโลกมืดที่ชื่อว่าโจ๊กเกอร์ ควบคุมตลาดมืดทั้งโลก ทั้งอาวุธผลปีศาจเทียม และข้อตกลงร่วมกับไคโด แค่ชื่อหลุด หลายประเทศถึงขั้นยอมแพ้สงคราม เพราะไม่มีอาวุธจากเขาอีกต่อไป โดฟลามิงโก้นะครับก็คือหนึ่งในคนที่ร่างกายโหดที่สุดในยุคใหม่ ขาเดียวเตะจนหอคอยสามต้นของราชวังเดโรซาเนี่ยหันเรียบในจังหวะเดียว แรงเตะของเขาเนี่ยเคยยันกับตะขอเหล็กของคอกโคไดจนพื้นสะเทือน และยังสามารถรับ Double Jump ของซันจิ ทั้งขาไฟทั้งฮาคิ แต่เขาเนี่ยกลับยกเข่ารับเฉยๆเหมือนไม่สะเทือนอะไรเลยสักนิด ไม่พอตอนสู้กับลูฟี่นะครับ แม้ลูฟี่เนี่ยจะให้ฮาคิป้องกัน ดอฟฟี่เองก็ยังเตะจนสะเทือนถึงกระดูก ขณะตอนถูกฝังอยู่ในภูเขา เขายังเดินออกมาจนหินถล่มตามหลังเอง ด้านความเร็วนะครับ ดอฟฟี่เนี่ยก็คือสัตว์ป่าระดับเหนือมนุษย์ เขากระโดดข้ามตัวออสจูเนียร์ได้ทั้งคน หลบเกียร์สองของลูฟี่ได้ราวกับหายตัว และตอนหนีออกจากพายุทรายของโคโคไดก็หลุดออกมาจากพายุโดยไม่มีรอยขีดข่วน แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านี้ก็คือความอึด ตั้งแต่ปรากฏตัวมาจนถึง arc ของเดโรซาไม่เคยมีใครเห็นโดฟลามิงโก้เนี่ยเจ็บจริงเลย แม้ในสงครามมารินฟอร์ดที่รวมยอดมนุษย์ระดับตำนาน เขาก็ออกมาจากสนามรบโดยไม่มีแม้แต่แผล ย้อนกลับไปตอน แปด ขวบ โดนม็อบลากไปทรมานหลังจากตกจากสวรรค์ แต่ก็ไม่ร้องขอชีวิต มีแค่คำว่าฉันจะกลับไปแก้แค้น นั่นแหละคือวันที่เด็กคนนั้นอ่ะเริ่มกลายเป็นปีศาจ รอดจากการถูกคุซันแช่แข็ง โดนเบบี้ไฟยิงระเบิดตรงๆก็ยังคุยเฉย โดนเรดฮอคของลูฟี่ใส่เต็มหน้าแค่กระอักนิดเดียว ถูกแกมมาไนท์ของลอทำลายอวัยวะภายใน แต่เขาก็ยังเย็บอวัยวะตัวเองกลับมาด้วยด้ายจากผลปีศาจ แล้วก็ลุกขึ้นสู้ต่อ ถึงตอนโดนเกียร์สี่ฟาดรัวๆจนทะลุหลังคาทั้งตึกทั้งเขายังยืนได้จนต้องใช้คิงคองกันถึงจะหลับได้จริงแต่สิ่งสุดท้ายคือเขาเนี่ยฟื้นตัวไวเหมือนสัตว์ประหลาดไม่นานหลังพ่ายแพ้เขาฟื้นคืนสติแค่มีผ้าพันแผลไม่กี่จุดเท่านั้นสมองของปีศาจโดฟลามิงโก้นะครับไม่ได้แค่ต่อยแรงเขาคือนักเล่นเกมจิตวิทยาตัวจริงของโลกโจรสลัดเขาเข้าใจธรรมชาติคนแบบลึกที่สุดอย่างตอนที่เขาเนี่ยเอาผลเมระเมระมาวางเป็นเหยื่อล่อในโคลอสเซียมแห่งโดโรซาทั้งที่รู้ว่าแค่ชื่อของผลเนี่ยก็พอจะทำให้ลูฟี่เนี่ยต้องลงสนามเองเขาไม่ต้องต่อยแค่โยนของแล้วรอศัตรูเข้ามากับดักเองเท่านั้นโดฟลามิงโก้เนี่ยยังปั่นสื่อระดับโลกได้ด้วยเขาใช้เส้นสายให้หนังสือพิมพ์โลกเนี่ยตีพิมพ์ข่าวปลอมว่าตัวเองลาออกจากการเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเพื่อหลอกให้ลอกับลูฟี่ติดแผนจับตัวซีซ่าคลาวแผนที่ทั้งโลกเนี่ยไม่มีใครคิดว่าทำได้นอกจากคนที่มีสายตรงถึงรัฐบาลโลกอย่างเขาตอนชูก้าล้มลงนะครับพลังของเธอที่ควบคุมของเล่นในเมืองก็หายไปคนทั้งเกาะรู้ความจริงดอฟฟี่ก็ไม่แตกตื่นเลยแต่กลับตั้งเกมใหม่ทันทีเปิดกรงนกตั้งค่าหัวให้คนฆ่ากันเองแลกสิทธิ์มีชีวิตรอดพูดง่ายๆเลยก็คือเขาเปลี่ยนจากกษัตริย์เป็นพระเจ้าของสนามประลองนรกเขายังอ่านคู่ต่อสู้ได้ละเอียดเห็นลอใช้พลังของผลโอเปโอเปไม่กี่ครั้งก็จับทางได้ว่าขอบเขตและจุดอ่อนของพลังอยู่ตรงไหนรวมถึงตอนเจอลูฟี่ในเกียร์สี่ดอฟฟี่ก็สแกนออกเลยว่าเกียร์นี้เน้นพลังความเร็วแรงดีดแต่มีจำกัดเวลาใช้งานเขาไม่ตื่นเต้นเขารอจังหวะหมดแรงแล้วค่อยสวนกลับนี่แหละครับโจ๊กเกอร์ตัวจริงไม่ต้องมีไพ่ในมือก็ชนะเพราะเขารู้ว่าทุกคนถือไพ่อะไรอยู่โดฟลามิงโก้นะครับได้พลังจากผลปีศาจสายพารามิเซียชื่อว่า Ito Ito no Mi นะครับหรือผลด้ายเขาเนี่ยสามารถสร้างและก็ควบคุมเส้นด้ายสีขาวบางเฉียบคมราวกับใบมีดโกนได้จากทุกส่วนของร่างกายของเขาทั้งจากปลายนิ้วฝ่ามือหรือแม้แต่จากข้างในร่างกายของตัวเองเส้นด้ายเหล่านี้นะครับบางจนแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่แข็งแรงพอที่จะเฉือนภูเขาหั่นเหล็กและหั่นแขนขาคนยักษ์ได้ในจังหวะเดียวโดยเขานะครับใช้มาได้หลายแบบใช้ฟันแล้วก็สับนะครับเหมือนใบมีดโมโนเมเลกุลยิงนะครับเหมือนกระสุนจากปลายนิ้วได้ถักรวมกันเป็นเส้นเชือกแส้ขนาดยักษ์แล้วก็ชักหุ่นคน โดยเชื่อมเส้นเข้าที่กระดูกสันหลังของเหยื่อจนอีกฝ่ายเนี่ยเคลื่อนไหวเหมือนหุ่นเชิดที่โดนสั่งด้วยนิ้วมือนี่ก็คือเทคนิคที่เรียกว่า Parasite หรือด้ายสิงร่างนะครับเขาเนี่ยใช้มันควบคุมได้ทีละสิบทีละร้อยคนพร้อมกันให้เพื่อนฆ่าเพื่อนให้ศัตรูฆ่ากันเองโดยตัวเองนั่งหัวเราะอยู่ตรงกลางแม้แต่โจรนะครับหัวหน้าหน่วยของหน่วยขาวเนี่ยก็ยังโดนด้ายของเขาควบคุมด้วยด้ายของเขานะครับแข็งแกร่งจนแม้แต่อุกกาบาตของฟูจิโทระที่ตกใส่หลายลูกเนี่ยก็ไม่สามารถขาดเส้นพวกนี้ได้เลยดอฟฟี่เนี่ยสามารถตัดอุกกาบาตเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเหมือนใช้กรรไกรตัดกระดาษได้เลยและที่แน่นอนนะครับเขาบินได้เทคนิคนี้มีชื่อว่าเส้นทางแห่งท้องฟ้าเขาเนี่ยครับใช้เส้นด้ายผูกเข้ากับเมฆแล้วก็เหินไปบนอากาศได้จริงจากเดโรซาถึงพังฮาซาร์ข้อจำกัดเดียวของพลังนี้ก็คือถ้าวันไหนเนี่ยฟ้าใสไม่มีเมฆเขาก็จะไม่สามารถบินได้ครับเทคนิคเด่นของผลเส้นด้ายนะครับหนึ่งก็คือ เส้นด้ายห้าสีนะครับ เส้นด้ายจากปลายนิ้วห้าเส้น ฟันฉับเหมือนมีดห้าทิศ ใช้เมื่อปะทะกับหน่วย จี ห้า ที่พังฮาซาร์ดครั้งแรก แล้วก็ถูกเรียกชื่อชัดๆตอนสู้กับซันจิบนฟ้าเหนือกินบิดของเดโรซาก่อนจะสานเป็นตะข่ายเฉือนอุกกาบาตของฟูจิโทระระหว่างตกลงมาท่าต่อไปก็คือ Overheat นะครับ แส้ด้ายหนา ยืดไกลได้หลายกิโลเมตร ผ่าอาคารได้จากระยะไกล ใช้เมื่อตอนไล่ฟาดซันจิ กลางอากาศเหนือกินบิด พุ่งข้ามถึงเดโรซา แต่สิ่งปลูกสร้างเป็นแนวเดียวกันนะครับ โมเมนต์เนี่ยก็คือโชว์ระหว่างระยะทางแล้วก็อำนาจทำลาย ต่อไปนะฮะก็จะเป็นท่า Bullet Sting นะครับ คือสามารถดีดกระสุนจากปลายนิ้วได้ รัวได้สองมือเหมือนปืนลูกโม่ ใช้เมื่อตอนดวลกับลอนะครับ บนสะพานเหล็กใกล้กินบิด แล้วก็มีใช้ยิงระหว่างทางตามล่าลอในเกาะป่าเดียวกันด้วย ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่า Black Knife นะครับ โคลนตัวเองจากเส้นด้ายทั้งร่าง พูดขยับสู้ได้ แต่ไม่รู้สึกเจ็บนะครับ เขาเนี่ยใช้เมื่อตอนที่ไครอสนะครับ ตัดคอเขาที่พระราชวังเดรโรซา จากนั้นนะครับร่างโคลนเนี่ยก็ร่วมคอมโบกับร่างจริง โจมตีใส่ลูฟี่แล้วก็ลอนะครับ โดยใช้ท่าห้าสีแห่งเส้นด้าย แล้วก็สุดท้ายนะครับ สามารถแกะโคลนออกมาแล้วก็เป็นวัสดุเพื่อตั้งท่ากรงนกได้ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่า Spider Web นะครับใยป้องกันแน่นๆ เหมือนกับโล่เหล็กครับ ใช้เมื่อตอนกันก้อนหินที่ Dressrosa Royal Palace นะครับขนาดมหึมาที่ลอเนี่ยปล่อยใส่ แล้วต่อไปนะครับก็เป็นท่า Sting Saw นะครับ ด้ายขึงจากส้นเท้าเป็นเลื่อย รอยตัดหยักซ่อมยาก ใช้เมื่อตอนที่สู้กับลอนะครับ โดยที่ดอฟฟี่เนี่ยกดลอแล้วก็เลื่อยแขนขวาขาด ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่า Repair Operation นะครับ ท่าเนี่ยสามารถเย็บอวัยวะภายในได้แบบฉุกเฉิน ไม่ใช่การรักษาจริงนะครับ ใช้เมื่อตอนที่เขาเนี่ยโดนท่าแกมมาไนท์ของลอ เจาะอวัยวะช่วยกลางแล้วก็ปลายไฟของเดโรซานะครับ จากนั้นเนี่ยต้องคอยแตะหน้าท้องเติมด้ายซ่อมซ้ำๆระหว่างสู้กับลูฟี่ไปก็จะเป็นท่า Leg Sting นะครับ ดึงเส้นยาวติดปลายเท้าแล้วก็เตะเหมือนมีดโกนเคลือบฮาคินะครับ ใช้เมื่อตอนดวลกับลูฟี่ตัวต่อตัวในเดโรซานะครับ แม้ว่าลูฟี่เนี่ยจะบล็อกด้วยแขนแล้วก็ฮาคิ แต่ก็ยังโดนทะลุแรงกระแทก จนเสียจังหวะแล้วก็หล่นไปติดกับกับดักของเทโบได้ครับ แล้วก็หลังจากที่โดฟลามิงโก้นะครับโดนบีบจนถึงขีดสุด เขาก็ปลุกพลังของเส้นด้ายขึ้นมา ผล Ito Ito no Mi นะครับไม่ได้เป็นแค่เครื่องมืออีกต่อไป แต่กลายเป็นพระเจ้าแห่งสสารที่เปลี่ยนโลกภายนอกให้กลายเป็นสนามส่วนตัวของเขา โดยเขาเนี่ยไม่ต้องสร้างด้ายจากร่างกายอีกแล้ว แค่เหยียบพื้นโลกก็ขยับตามคำสั่ง ดิน ตึก ถนนอาคารทุกอย่างกลายเป็นด้ายสีขาวพลิ้ว และทุกเส้นอยู่ภายใต้เจตจำนงของโดฟลามิงโก้ท่า Break White นะครับใช้เมื่อศึกกลางแล้วก็ท้ายการต่อสู้กับลอแล้วก็ลูฟี่นะครับ โดยดอฟฟี่เนี่ยสามารถสร้างผืนด้ายยักษ์สองแผ่นประกบจากสองข้าง บีบอัดคู่ต่อสู้จนแหลกเหมือนถูกบดด้วยคลื่นแม่เหล็ก ในอนิเมะนะครับผืนด้ายเนี่ยยังสามารถเคลื่อนไหวต่อเองเหมือนมีชีวิต ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่า Off White นะครับใช้เมื่อปะทะกับหมัดโกมุโกมุโนดับเบิลคาวารีนของลูฟี่นะครับโดฟลามิงโก้เนี่ยสั่งเส้นด้ายสองข้างกวาดขึ้นพร้อมกันเป็นกำแพงโลกขนาดมหึมาขัดขวางการโจมตีตรงๆแรงชนกันรุนแรงจนพื้นเดโรซ่านะครับสั่นแต่ด้ายก็ยังไม่ขาดโดยในเกม Pirate Warrior สามนะครับใช้ท่าเนี่ยป้องกันหมัดของ Hit Magnum ของลูฟี่กับไซโบได้จริงต่อไปก็จะเป็นท่า Below White นะครับใช้เมื่อท้ายศึกของเดโรซ่านะครับหลังพื้นดินเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นใยเขาก็เปลี่ยนอาคารรอบตัวให้กลายเป็นคลื่นด้ายขนาดยักษ์ซัดเข้าใส่ลูฟี่เหมือนพายุพัดนี่ก็คือท่าที่ประกาศว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยคืออาวุธของเขาจริงๆต่อไปก็จะเป็นท่า Ever White นะครับใช้เมื่อนาทีที่ลูฟี่เนี่ยพยายามบุกเข้าถึงตัวเขาดอฟฟี่เนี่ยคุกเข่าลงแล้วก็แตะพื้นมือทั้งสองสัมผัสดินแล้วทั้งเกาะเดโรซ่าก็กลายเป็นด้ายคลื่นด้ายผุดจากทุกตึกทุกถนนเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นไหวตามคำสั่งของชายคนนี้เป็นฉากที่ตอกย้ำว่าเขาไม่ใช่แค่คนใช้ด้ายแต่เขาคือผู้ทอผืนโลกเอง ไปก็ท่า Flap Thread Thousand Arrow นะครับใช้เมื่อตอนกลาง fight สุดท้ายกับลูฟี่นะครับโดฟลามิงโก้เนี่ยบีบเส้นด้ายจำนวนมหาศาลให้แหลมเหมือนหัวลูกศรแล้วกางออกเป็นปีกยักษ์สองข้างยิงทะลวงจากฟ้าลูฟี่หลบแทบไม่ทันท่านี้ครับเชื่อมโยงกับอดีตในวัยเด็กที่เขาเคยได้ยินคนตะโกนว่าพวกเราจะยิงลูกศรพันดอกใส่แกดอฟฟี่เลยเอาความทรงจำแห่งความเจ็บนั้นเปลี่ยนเป็นอาวุธครับต่อไปก็จะเป็นท่า God Threat Divine Execution หรือกระสุนศักดิ์สิทธิ์ สิบหก นั้นนะครับ ใช้เมื่อตอนจบศึกเดโรซ่านะครับ หลังรัวหมัดคิงคองกันของลูฟี่ ดอฟฟี่เงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้มข้าง แล้วเรียกเส้นด้าย สิบหก มัดหนา ที่ปลายแต่ละมัดเนี่ยมีคมแหลมเหมือนหอก ทั้งหมดหุ้มฮาคิแข็งสุด เขาเรียกมันว่ากระสุนศักดิ์สิทธิ์ สิบหก นัด ยิงใส่ลูฟี่แบบพิธีประหารของพระเจ้า นี่คือตอนที่เขาทำลายเส้นแบ่งระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าในหัวของตัวเอง เบื้องหลังท่านี้นะครับคือการประชดชีวิตเก่าของเขา ตอนเด็กดอฟฟี่เห็นพ่อคนหนึ่งกำลังร้องไห้ เพราะเซเลสเทียดราก้อนยิงลูกชายเขา สิบหก นัด วันนี้ดอฟฟี่จะใช้จำนวนเดียวกันนั้นสร้างเป็นพิธีกรรมการฆ่าของตัวเอง ทุกท่านะครับแสดงชัดว่าพลังของโดฟลามิงโก้ไม่ได้อยู่ที่ความแรงความเร็ว แต่คือความบิดเบี้ยวที่แม่นยำแล้วก็มีความหมายทุกเส้น เขาใช้ผลปีศาจปลุกพลังไม่ใช่เพื่อปกป้องหรือทำลายโลก แต่เพื่อสร้างโลกที่ตัวเองควบคุมได้ทั้งหมด แล้วก็สุดยอดท่าไม้ตายที่จะพูดถึงไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ Bird Cage หรือกรงนกนะครับ ดอฟฟี่เนี่ยปล่อยด้ายจำนวนมหาศาลจากฝ่ามือพุ่งขึ้นฟ้าแล้วตกลงคลุมทั่วทั้งเกาะ เส้นเหล่านั้นอ่ะกลายเป็นโดมลวดขนาดเท่าประเทศ แรงพอที่จะตัดขวางทุกสิ่งตั้งแต่หินเหล็กสัญญาณเดเดนมูชิ ไม่มีใครหนีรอดจากกรงนกได้ เว้นแต่โดฟลามิงโกจะหมดสติ เขาใช้กรงนกครั้งสุดท้ายในเดโรซาตอนที่ความลับทั้งหมดกำลังจะแตกเพื่อฆ่าทุกคนในเมืองไม่ให้เหลือใครเหลือไว้เปิดโปงความจริงต่อไปนะครับจะพูดถึงฮาคิของโดฟลามิงโกนะครับ โดฟลามิงโกเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่มีฮาคิทั้งสามชนิดนะครับ เริ่มที่ฮาคิราชันนะครับ โดฟลามิงโกเนี่ยคือหนึ่งในไม่กี่คนบนโลกที่ปลุกฮาคิราชันได้ และมันก็ตื่นขึ้นตั้งแต่เขาเพียงอายุสิบขวบ ตอนนั้นนะครับครอบครัวของดอฟฟี่หนีออกจากแมรี่จัวแต่ถูกชาวบ้านในนอสบูไล่จับทรมานเพื่อแก้แค้นทั้งพ่อทั้งน้องกำลังจะตายแต่เด็กชายโดฟลามิงโก้กลับกรีดร้องจนทั้งหมู่บ้านสลบโดยไม่รู้ตัวว่านั่นคือการปลุกของพลังราชาหลังจากนั้นอีกหลายสิบปีเขาใช้ฮาคิราชันได้อย่างอิสระตอนที่พังฮาซานะครับเขาแค่เพียงจ้องทหารเรือ จี ห้า ครึ่งกองก็น็อกหมดในวินาทีเดียว และในศึกเดโรซานะครับเมื่อฮาคิราชันของเขาเนี่ยปะทะกับของลูฟี่ก็เกิดเสียงสายฟ้าฟาดกลางอากาศเป็นหนึ่งในสัญญาณของราชาที่แท้จริงสองคนที่ยืนอยู่บนเวทีเดียวกันดอฟฟี่นะครับไม่ใช้ฮาคิราชันเพื่อปกป้องใครแต่เขาเนี่ยใช้มันเพื่อประกาศว่าใครอยู่ใต้เขาเท่านั้นนี่คือพลังแห่งความหยิ่งและบ้าอำนาจที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวต่อไปก็เป็นฮาคิเกาะนะครับดอฟฟี่เนี่ยใช้พลังของฮาคิเกาะกับผลด้ายได้อย่างสมบูรณ์แบบเขาเนี่ยเคยใช้มันตัดร่างของสโมเกอร์ที่เป็นสายโลเกียให้เลือดออกจริงๆได้ทั้งที่ปกติเนี่ยร่างควันโดนอะไรแทบไม่ได้เลยแล้วก็ตอนสู้กับลูฟี่เกียร์สองนะครับเจ็ตแกตลิงดอฟฟี่เนี่ยไม่หลบแม้แต่หมัดเดียวเขาแค่ยกแขนตั้งรับแล้วก็ไม่เป็นรอยแม้แต่นิดจากนั้นเขาก็สวนมันด้วยหมัดเดียวที่ชุบฮาคิกลับไปลูฟี่เนี่ยก็ปลิวไปสิบเมตรเลยครับ แล้วก็ฮาคิของเขาเนี่ยครับก็แข็งแกร่งจนสามารถหักล้างพลังของลอได้โดยรวมแล้วนะครับฮาคิเกาะของโดฟลามิงโก้เนี่ยไม่ใช่แค่อาวุธป้องกันแต่ก็คืออาวุธที่ชุบได้ที่เพิ่มความคมระดับตันฮาคิของคนอื่นได้ด้วยต่อไปก็จะเป็นฮาคิสังเกตนะครับแม้จะไม่ได้ถูกโชว์บ่อยแต่โดฟลามิงโก้เนี่ยก็ใช้ได้ครบเขาเนี่ยสามารถอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรูในระดับสูงเช่นมองจังหวะหลบของลูฟี่ในเกียร์สองแล้วก็เกียร์สามได้แบบก้าวก่อนหนึ่งจังหวะแล้วก็รู้ตำแหน่งของเหยื่อที่ซ่อนอยู่ในเมืองจากระยะไกลแล้วก็อาวุธสุดโหดอันสุดท้ายของโดฟลามิงโก้นะครับนั่นก็คือปืนครับ เขาเนี่ยใช้ปืนตั้งแต่อายุสิบขวบครับโดยโดฟลามิงโก้เนี่ยได้รับปืนมาจากเทโบของขวัญที่ไม่ใช่แค่ของเล่นแต่มันคือสัญลักษณ์ของปีศาจที่เทโบเนี่ยมอบให้เพื่อปลุกเขาขึ้นเป็นราชาวันนั้นนะครับดอฟฟี่ใช้มันยิงพ่อของตัวเองดองกี้โฮเต้โฮมิงอดีตเผ่ามังกรฟ้าที่อยากใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาสามนัดจบชีวิตพร้อมจบอดีตแห่งเทพสวรรค์ของตัวเองและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เสียงปืนของโดฟลามิงโก้ดังขึ้นแล้วก็เป็นเสียงเดียวที่เขายังได้ยินในหัวตลอดชีวิต แล้วก็ปืนกระบอกนี้เองเดียวกันนะครับที่เขาเนี่ยฆ่าน้องชายแท้ๆของตัวเองอย่างโคราซอนตายต่อหน้าต่อตารอแล้วก็หลายสิบปีต่อมานะครับเขาก็หยิบปืนกระบอกเดียวกันนี้ออกมาอีกครั้งที่เดโรซาหลังเล่นงานทาฟาก้าดีวอเตอร์ลอจนแน่นิ่งดอฟฟี่ไม่เลงเลเลยเขายิงสามนัดลวดใส่ร่างลอและกระสุนที่เขาใช้ก็คือหัวกระสุนตะกั่วแท้มันไม่ใช่แค่จะฆ่าแต่มันคือการเยาะเย้ยเพราะตะกั่วคือสิ่งเดียวกันกับโรคตะกั่วอัมพันธ์ที่ลอนั้นเป็นอยู่นี่คือดอฟลามิงโก้ในแบบที่แท้จริงเขาไม่เพียงฆ่าศัตรูทางกายแต่ยังฆ่าด้วยความทรงจำครับกระบอกเดียวที่ฆ่าทั้งสองสายเลือดพ่อเพราะทรยศศักดิ์ศรีแห่งสวรรค์น้องชายโคราซอนเพราะทรยศศักดิ์ศรีแห่งครอบครัวและลอเพราะทรยศศักดิ์ศรีแห่งการสืบทอดปืนกระบอกนี้นะครับจึงไม่ใช่แค่อาวุธมันคือเป็นตราประทับแห่งคำสาปที่โดฟลามิงโก้เนี่ยใช้จารึกบนคนที่เขาเกลียดที่สุดแม้แต่คนที่เขาเคยรักที่สุดก็ตาม เขาไม่ได้เกิดมาเป็นปีศาจ โลกต่างหากที่ปั่นด้ายให้เขากลายเป็นแบบนั้น โดฟลามิงโก้คือผลลัพธ์ของศักดิ์ศรีที่บิดเบี้ยว ความรักที่ถูกหักหลัง พลังที่ไม่มีใครควบคุมได้ เขาเกิดบนสวรรค์แต่ถูกขว้างลงนรก ฆ่าพ่อเพื่อกลับสู่สวรรค์แต่ประตูนั้นก็ปิดตาย ฆ่าน้องเพื่อรักษาศักดิ์ศรี แต่สิ่งที่เหลือกลับเป็นความว่างเปล่า สร้างอาณาจักรด้วยรอยยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นน่ะทำมาจากด้ายของความเจ็บปวด เขาควบคุมคนเหมือนหุ่นเชิด ควบคุมเมืองเหมือนกระดานหมากรุก และสุดท้ายพยายามควบคุมโลกทั้งใบด้วยกรงนก แต่พอกรงนกนั้นแตก สิ่งเดียวที่เขาควบคุมไม่ได้ก็คือหัวใจของตัวเอง โดฟลามิงโก้เคยพูดเอาไว้ว่า ในโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมหรอก มีแต่ผู้ชนะกับผู้แพ้เท่านั้น แม้แต่เขาจะแพ้ในศึกเดรสโรซาแต่ชื่อของดองกี้โฮเต้โดฟลามิงโก้ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความบ้าคลั่งที่สง่างาม และรอยยิ้มของปีศาจที่โลกไม่อาจลืม ด้ายของเขายังอยู่ แต่คราวนี้มันไม่ได้ขึงโลกอีกต่อไป มันขึงตัวเขาเองไว้ในตำนานตลอดกาล